เฉาก๊วยโบราณนะครับ เบิ่งรถเพิ่นประดับตกแต่งงามๆ ครับผม ชีวิตต้องสู้ ตายาย เฉาก๊วยโบราณนมสด เพิ่นก็สิมีข้าวของเครื่องใช้เป็นโบราณ อันนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ เขาเอิ้นหยังนี่ครับอ้าย
หลา หลา
หลาวเนาะ เอา เกี่ยวกับทอผ้าเนาะครับเนาะ
เอาไป
เบิ่งร้านเรานะครับ มีผู้เลี้ยงได้มื้อนี้ เฉาก๊วย
เออ กินไป
แต่ว่าถ่ายซะก่อนจั่งสิกิน
กินกันอยากไป
ราคาเพิ่นก็เป็นฝาครับ เฮ็ดจากใบตอง ไผ่หญ้าพร้อม มีของใช้แบบโบราณครับ
สี่เกือบ 5,000 เขามาขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปอย่างเดียว
ได้กินหรอวะ มา มา เดี๋ยวอาจารย์เฮ็ดให้กินหน่อยมา
อันนี้อ้ายไปขายอยู่ไสเนี่ยครับ
โอ้ย มันสไตล์ มันไปเรื่อย คนยากอยู่คน
ครับผม อ้ายลาวก็แต่งตัวหล่อๆ เลยครับ ทรงผมลาวเป็นทรงผมเขาเอิ้นทรงมหาดไทยเนาะครับเนาะ
บางระจัน บางระจัน อันนี้มันส่งไปทัวร์อยู่ มึง
คล้ายๆ นักรบโบราณนี่
ฮะ ส่งไปทัวร์อยู่
ครับผม
ส่งมาใส่น่ะ
เอ๊ะ ทั่วโลก แล้วแต่เขาสิเห็น
แต่เขาจะเห็นผม
เขามีฮอดอัน เขาเอิ้นหยังก่อนครับ เทปได้เนาะนี่เนาะ
เทปสมัยแต่เจ้าน้อยๆ
โอ้ สมัยก่อนเลยครับ
เกิดทันอยู่
เกิดทันอยู่ ผมอยู่ 90 อยู่ หน้าอ่อนซื่อๆ เด้ แต่ว่าเฒ่าละ <laughs> มีของ อันนี้หนังสติ๊กบ้านเฮาเอิ้นยางกระถุนนะครับเด้อ เฮ็ดจากเขาควาย แต่ของเก่าของหายากนะครับ รถเพิ่น อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อครับนี่ ผมเอิ้นบ่ถืก หลงชื่อเลย เห็นแนวใส่ฝ้ายนี่
ใส่
นี่ นี่
เอิ้นอัก
อ๋อ
อักเวลาขึ้นเสาเอกเสาโท
ครับ อันนี้เขาเอิ้นหูกอยู่เนาะครับนี่
นะ
อันที่สอดยามเขาทอผ้า แม่นแน่เนาะ ร้านอ้ายลาวมีแต่ของดีๆ นะครับ ของโบราณ มึงสิชิมเฉาก๊วยแล้วมึงเป็นรสชาติจั่งใด
เอิ้นเพิ่ม เอิ้นเพิ่ม
โอ้ เฉาก๊วยลาวก็รสชาติดีนะครับ ถ้าเห็นรถอ้ายลาวก็เอิ้นลาวได้ ลาวขาย เห็นลาวไปทั่วเมืองอุบลนั่นล่ะ ผมบ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปลาวจักเทื่อ เทปก็มีแต่รุ่นเก่าๆ เลยครับ เบิร์ดธงชัยก็มี อลิสมัน
ไปกินไปอยากไป
นิกนิรนามก็มี
ไปนำ
โอ้ อันนี้ยังใช้งานได้อยู่ครับเทปนี้
บ่ได้หรอก ถ้าได้มันก็อัน บ่ได้แล้วมันสภาพมันต้องไปซ่อม
โอ้ มีฮอดแมนซิตี้ไลออน ทรายเมืองสิงห์ แมนซิตี้ไลออน หาเบิ่งยากเด้ครับ มีฮอดม้วนเทปพุ้นเด้อนี่ บ่ได้มีแต่ตลับเปล่า แผ่นเสียงแบบโบราณก็มีครับผม หลายอย่างหลายอันครับ บานเย็นรากแก่นก็มีครับ ชุดที่เท่าใดบุนี่ ผู้ใดเคยเห็นนะครับ เคยฟัง ผมก็เคยฟังอยู่หรอกครับ แต่ว่าก็ลืมไปเบิดแล้ว นี่ฮอดบักกะโลง <laughs> บักกะโลงเอาไว้แขวนใส่คองัวครับผม เวลาปล่อยงัวเข้าป่ามันจึง เฮาก็ฮู้ว่ามันไปทางใดมาทางใดนะครับ ได้ยินเสียง เพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับผม ของหายาก ร้านเฉาก๊วยโบราณเคลื่อนที่ บริการทั่วเมืองอุบลครับผม
เห็นหน้าลุงขุนศึกนี่ เอิ้นได้โลดว่าเฉาก๊วยแท้ว่าจั่งซี้
ครับ
บ่มีปลอม
เคยไปแสดงหนังอยู่ครับ
เคยไปเล่นอยู่ เล่นพวกไอ้เกี่ยวกับพวกรบๆ นี่แหละ
โอ้ เป็นนักรบ คล้ายๆ นักรบบางระจันอยู่ซั่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าอ้ายลาวก็เท่อยู่ครับ ขอบคุณครับ
เออ ไป